สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้นะคะหลังเลิกงานแม่น้องก็มาแวะซื้อเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ค่ะ ไปไว้ดื่มนะคะ วันนี้ในเมืองค่ะ แม่น้องมีงานไทย festival ค่ะ ก็คือมีนักร้องดังนะคะ คู่แฝด โอ เอ แล้วก็น้องอะไรคะ น้องแคทริยาอะไรที่ว่า ป๋าเมียมาเลยป๋าเมียมาเลยอายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือน้องเขาก็มาเล่นคอนเสิร์ตในเมืองที่แม่น้องอยู่นะคะ ดังนั้นป๊าป๊าก็เลยบอกว่ามาม่าเดี๋ยวพรุ่งนี้วันเสาร์เธอต้องไปหาซื้อเครื่องดื่มวันนี้นะอะไรเงี้ยค่ะ เพราะว่าแม่น้องมีนัดกับพี่ๆเพื่อนๆนะคะ ว่าวันเสาร์เราจะไปดูคอนเสิร์ตกันอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่ว่าบ้านแม่น้องอยู่ในเมืองค่ะ เราก็สามารถไปดูเย็นวันนี้ได้เลยก็คือวันศุกร์นะคะ แม่น้องเลิกงานสองทุ่มก็รีบทำงานค่ะทุกคน <laughs> อยากจะไปดูคอนเสิร์ต <laughs> อยากอยากจะไปดูคู่แฝด โอ เอ นะคะ เพราะว่าติดตามผลงานของพี่ๆเขาตั้งแต่สมัยที่พวกพี่เขาออกอัลบั้มอะไรนะคะ คู่แฝด โอ เอ อะไรที่แบบว่า น้ำตาบักเตี้ยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มักสาวโฟวินอะไรอะไรสักอย่างเนี่ยน้องก็จำไม่ได้เนาะแล้วมันเป็นเพลงมันสนุกเพลงอีสานนะคะ เวลาทำงานก็ฟังไปเพลินดีค่ะทุกคนสนุกด้ว